สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ 10 นาทีรีวิวจบกับช่วงส่องตัวอย่างกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมและในวันนี้นะครับเป็นตัวอย่างของภาพยนตร์จาก MCU ตัวล่าสุดนะครับผมที่ว่าล่าสุดเนี่ยคือมันปล่อยมาหลายตัวอย่างแล้วนะครับผมจนถึงวันนี้เป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับคือจั่วมาเลยว่าตัวสุดท้ายนะครับผมก่อนที่เราจะได้ไปชมตัวจริงกันกับเรื่อง Thunderbolt ดอกจันไม่รู้มีทำไม
We have no reliable heroes. Invincible.
โอ้
Stronger than all of the Avengers rolled into one.
มาแล้ว
From anyone at all. Maybe I need to show you what I'm capable of.
โอ้โห
Sentry's gone off the rails, and he's dangerous.
We could be the people that are coming.
Wait, us?
Yeah, you.
Why, you got someplace to be?
I love that guy.
สภาพ
You have the wrong people. We have all done bad things.
You can live with it forever, or you can do something about it.
Being the hero, saving people in the streets.
เอ้
There is no higher calling.
ย คือแบบต้องเอาตัวเองเข้าไปรับหินทุกก้อนที่ร่วงลงมาจากการแบบว่าอาละวาดของเซนทรี่อย่างเงี้ย
Has the makings of a team that can raise to glory.
ดูดิสี่คนเพื่อยกอิฐหนึ่งก้อนอ่ะคือแบบเอาอะไรสู้วะเนี่ย
Fighting.
เอาเมื่อกี้น่าจะเป็นวอยแล้ว
Mightiest heroes.
No. We are the Thunderbolts!
อ๋อโอเค เดี๋ยวเรามา recap กันสักเล็กน้อยนะครับผม อันนี้มันมีมาหลายตัวอย่างแล้วเนาะ ก็คือในฉากแรกนะครับ จากที่เราเห็นเนี่ย มันน่าจะเป็นการประชุมของพวกคณะพวกนี้แหละ คืออารมณ์ประมาณว่าคุยกันพูดถึงเรื่องที่ว่าไม่มีซูเปอร์ฮีโร่คือเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์หลังจากอเวนเจอร์ไปแล้วใช่ไหมฮะ มันก็เลยจะไม่มีใครที่จะมาปกป้องโลกละ แต่ว่าสิ่งที่อเวนเจอร์เคยทำไว้เนี่ยมันเคยมีถูกพูดถึงวิชั่นเนาะเคยพูดไว้ว่าการที่มีทีมอเวนเจอร์เนี่ยมันทำให้จักรวาลรู้ว่าโลกเนี่ยพร้อมที่จะทำสงครามในระดับชั้นที่สูงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จากนี้ที่เห็นแน่นอนนะครับว่าหัวเข็มขัดแบบนี้ตัว S แบบนี้นะครับก็คือซูเปอร์แมนนั่นเองนะครับผมหยอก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 อันนี้คือเข็มขัดของเซนทรีครับแน่นอนนะฮะโลโก้แบบนี้ แต่ว่าในตัวอย่างนี้เราจะไม่เห็นเซนทรีร่างทองเลยนะครับเห็นแต่เป็นตัวดำๆนะครับซึ่งน่าจะเป็นร่างของวอยนะครับคือเป็นร่างมืดของเซนทรีนั่นแหละจากประโยคนี้นะครับที่บอกว่ามันจะแข็งแกร่งกว่าอเวนเจอร์ทั้งหมดรวมกันเนี่ยก็คงน่าจะพูดถึงเซนทรีนั่นแหละแต่ว่าในที่นี้เซนทรีจะเกิดจากอะไรอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะไม่เหมือนกับใน comic ใน comic เนี่ยมันเกิดขึ้นจากความบังเอิญคือไอตัวเซนทรีเนี่ยมันเสี้ยนยาแล้วมันก็ไปเอายามั่วๆมาเสพแล้วมันก็มีพลังขึ้นมาแต่อันเนี้ยดูจากหลายๆช็อตแล้วน่าจะเป็นการสร้างนะครับนี่อันเนี้ยคือเซนทรีแน่ๆแต่มามืดๆอย่างนี้น่าจะเป็นในว่าร่างวอยเรียบร้อยละคือเป็นไปได้ว่าเราอาจจะไม่รู้นะผมเดานะเอาอาจจะไม่ได้เห็นเซนทรีในร่างทองด้วยซ้ำอาจจะเห็นสุดท้ายตอนจบหรืออาจจะตายไปเลยเพราะว่าด้วยสเกลพลังของมันเนี่ยมันสูง มากๆนะครับจากซีนนี้นะครับเราจะเห็นว่าการที่เขาเรียกว่าอะไร ทำร้ายคนน่ะปกติแล้วหนัง MCU เราจะไม่ค่อยเห็นฉากการเขาเรียกว่าไงทำร้ายที่แบบว่าเอาชีวิตสักเท่าไหร่นะครับเราจะเห็นการเตะต่อยทำให้คือมันจะไม่โจ่งครึ่มแบบเนี้ยแต่เนี้ยมันให้เห็นเลยว่ามันเป็นการสังหารผู้คนโดยแบบโจ่งแจ้งมากๆนะครับเพราะนั้น Thunderbolts เนี่ยอาจจะมี rate ความรุนแรงที่มากกว่าหนัง MCU เรื่องอื่นๆนิดนึงผมเดานะเนี่ยอะไรประมาณนี้เพราะว่าอย่างหนังเรื่องอื่นมันมีบ้างนะครับฉากที่เราจะได้เห็นแบบดาบเสียบทะลุกันส่วนใหญ่เราจะเห็นมันจะเป็นนักรบมันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับเขาเรียกอะไรประชากรสักเท่าไหร่นะครับอย่างแอสการ์ดอย่างเงี้ยถ้าหายทั้งดาวคือจะไม่เห็นตอนตายเนาะคือดาวแม่งก็ระเบิดหายไปเลยหรือว่าถ้าจะมีโจ่งครึ่มบ้างมันก็จะไม่ใช่แบบกับมนุษย์โลกมันจะเป็นแบบกับมนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความสะเทือนใจมันจะต่างกันนะครับผมในซีนนี้นะครับอย่างน้อยทำให้เราได้เห็นแล้วว่า Red Guardian อ่ะคือมันแกร่งจริงนะครับเขาเรียกโดนปูนก้อนขนาดนี้หล่นลงมาใส่ก็คือไม่รู้นะมันคงเป็นไรแหละ <laughs> แต่ว่ามันก็ยังทนได้นะครับก็แข็งแกร่งในระดับหนึ่งแต่พอมาถึงซีนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยซากไซส์เนี้ยนะครับจะต้องใช้คน4คนนะในการที่จะดันออกซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นการดันเพื่ออะไรอาจจะมีรองรับใครอยู่ข้างบนนั้นหรือว่ามีอะไรที่อยู่ข้างล่างอะไรประมาณนี้หรือว่าช่วยเพื่อนอยู่อันนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่า โดยถ้าเป็นตอนที่เป็นอเวนเจอร์เราจะไม่เคยเห็นอุปสรรคแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเหมือนตั้งใจให้รู้ว่าทีมเนี้ยมันไม่ได้มีความแข็งแกร่งไม่ได้มีพละกำลังระดับอเวนเจอร์ซึ่งสิ่งที่มันน่าสงสัยตามมาก็คือว่าแล้วเขาจะสู้กับเซนทรีเนี่ยที่ว่ากันว่ามีพลังสูงกว่าอเวนเจอร์ทั้งทีมรวมกันเนี่ยยังไงอันนี้ก็ทั้งชัดเจนนะครับว่าผมไม่แน่ใจว่าที่ดูจะเห็นไหมจะมีจุดตาเล็กๆอยู่ให้เห็นอันนี้แสดงให้เห็นชัดมากนะครับว่าตอนนี้คือ The Void นะครับไม่ใช่ Sentry สำหรับทางนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าแขนของบักกี้โดนปลดอีกแล้วแล้วก็โยนคืนกลับมาด้วยซึ่งอันเนี้ยผมเดาว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อาจจะมีส่วนในการที่จะมาช่วยสู้กับเซนทรีหรือว่ามันอาจจะแค่ โดนเซนทรีกระทืบแล้วโยนคืนกลับมาอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าจากชิ้นนี้เราจะเห็นว่ามีตัวละคร Taskmaster หายไปนะครับหรือว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าคนที่ทำเนี่ยก็คือ Taskmaster แต่ผมดูจากองค์ประกอบโดยรวมนะที่เศษหินกระจัดกระจายเนี่ยน่าจะเป็นเหตุเกิดจากอาการที่เซนทรีอาละวาดไปแล้วนะครับอ่ะสุดท้ายคือโลโก้ของเรื่องนะครับเราสังเกตได้ว่าตั้งแต่ที่มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ Thunderbolt เนี่ยมันจะต้องมีดอกจันตามมาอันเนี้ยมีการพูดถึงผมว่าน่าจะเป็นนับไม่ถ้วนครั้งแล้วนะครับแล้วหลังยิ่งหลังๆมาเนี่ยไอ้ดอกจันตัวเนี้ยจากที่แค่มีประกอบในโลโก้ตอนหลังมามันยิ่งเน้นมากๆนะครับอย่างในตัวอย่างเนี้ยตอนแรกมันจะไม่มีแล้วตอนที่มันปรากฏขึ้นมามันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ปรากฏขึ้นมาด้วยซึ่งมันเหมือนเป็นการบอกใบ้พยายามให้รู้ว่าไอ้ดอกจันเนี้ยมีความหมายแน่ๆนะครับแต่ทีเนี้ยจะเป็นไปในทางไหนเนี่ยอันนี้เดายากมากครับแต่นี่ความเห็นส่วนตัวของผมเองนะคือ จากเรื่องกัปตันอเมริกา Brave New World ล่าสุดเนี่ยนะครับมีนายพลทาเดียสลอสนะครับคนที่กลายเป็นเรดฮักครับจะถูกพูดถึงอย่างเต็มชื่อมาหนึ่งครั้ง ก็คือว่าโดนเรียกว่าท่านนายพลทาเดียส Thunderbolt ลอสซึ่งการที่เอาชื่อนี้มาใส่ ผมว่ามันมีนัยยะของมันอยู่ว่าทำไมถึงจะต้องพูดชื่อเต็มพร้อมฉายาของเขาขนาดนั้น เป็นไปได้เปล่าว่าไอ้ดอกจันเนี้ยคือเครื่องหมายดาวของนายพล ก็คืออาจจะมีทาเดียสลอสมาด้วย อันนี้ผมเดานะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับ ไปติดตามชมกันในหนังเอาเอง อีกไม่กี่วันก็จะได้ดูแล้วนะครับ โอเค แล้วทั้งหมดนี้นะครับก็คือ 2 ตัวอย่างกับ Thunderbolt นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายละ ก่อนที่เราจะได้ดูกันในวันที่ 1 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือน ส่วนตัวผมแน่นอนครับผม First Day แน่ๆสำหรับวันนี้ 10 นาทีรีวิวจบกับช่วง 2 ตัวอย่างหนังขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ